สวัสดีครับ วันนี้ช่อง TDEDKICK.com กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ 9 เมษายน 2565 ก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้ ผมขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเราด้วยนะครับสำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้ ผมเลือกไปที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเซาแธมป์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซี คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยคู่นี้พบกันมานัดล่าสุดอยู่ที่รายการคาราบาวคัพของประเทศอังกฤษ ซึ่งนัดนั้นนะครับเชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาแธมป์ตัน ผลคือเชลซีเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 5-4 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 5 เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ โดยทางด้านเจ้าบ้านอย่างเซาแธมป์ตันนะครับ พวกเขาไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยเสมอ 1 และแพ้ 4 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเซาแธมป์ตันนะครับอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดนั้นนะครับเซาแธมป์ตันบุกไปเยือนทางด้านลีดยูไนเต็ดผลคือเสมอกันไป 1-1 ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเชลซีกันบ้างนะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป 3 เสมอ 0 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างเชลซีนะครับอยู่ที่รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นัดนั้นนะครับเชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริด ผลคือเชลซีเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ 1-3 ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเซาแธมป์ตันนะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้มีดังนี้ อดัม อาร์มสตรอง เชอดัม นาธานเลสมอน แจ็คสตีเวน และอเล็กแมคคาร์ธีครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาในระบบ 4-2-3-1 สรุปความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเซาแธมป์ตันในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 75% ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเชลซีกันบ้างนะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้มีดังนี้ โรเมลู ลูกากู คริสเตียนโพลิซิต ติโมเวเนอร์ จอร์จินโย และเดียโกซิมวาครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาในระบบ 4-3-3 สรุปความพร้อมของทางด้านทีมเยือนอย่างเชลซีในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 80% ครับผม ด้วยสถิติและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีม วันนี้ผมขอวิเคราะห์ว่าเชลซีสามารถบุกมาชนะทางเซาแธมป์ตันไปได้ และเกมในคู่นี้จะเป็นทางทีมเยือนอย่างเชลซี ที่เปิดหน้าบุกใส่เจ้าบ้านเซาแธมป์ตันอย่างชัดเจน และผลสกอร์จะออกมาที่เซาแธมป์ตัน 0 เชลซี 2 ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับ ผมยังอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างอาร์เซน่อลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตัน คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยคู่นี้พบกันมานัดล่าสุดอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งนัดนั้นนะครับไบรตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซน่อล ผลคือเสมอกันไป 0-0 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 5 เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ โดยทางด้านเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลนะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป 3 เสมอ 0 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลนะครับ อยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดนั้นนะครับ อาร์เซนอลบุกไปเยือนทางด้านคริสตัลพาเลซผลคืออาร์เซนอลบุกไปแพ้ด้วยสกอร์ 3-0 ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างไบรตันกันบ้างนะครับ พวกเขาไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยเสมอ 1 และแพ้ 4 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างไบรตันนะครับ อยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดนั้นนะครับไบรตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอริชซิตี้ ผลคือเสมอกันไป 0-0 ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลนะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้มีดังนี้ นิโคลัส เปเป้ บูกาโยซาก้า เบนไวท์ คีแลนเทนี่ โทมัส พาสตี้ และเบนเลโน่ครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาระบบ 4-3-3 สรุปความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 80% ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างไบรตันกันบ้างนะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้มีดังนี้ นีโมเบ้ แดนนี่เวลเบก อาดัมลาลาน่า ยาคุฟโมเดอร์ มาร์กูกูเรยา และเซนดัฟฟี่ครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาระบบ 4-3-3 สรุปความพร้อมของทางด้านทีมอย่างไบรตันในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 75% ครับผม ด้วยสถิติและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมวันนี้ผมขอวิเคราะห์ว่าอาร์เซนอลสามารถเปิดบ้านชนะทางไบรตันไปได้ และเกมในคู่นี้จะเป็นเจ้าบ้านอาร์เซนอลที่เปิดหน้าบุกใส่ทีมเยือนอย่างไบรตันอย่างชัดเจน และผลสกอร์จะออกมาที่อาร์เซนอล 2 ไบรตัน 0 ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับ ผมยังอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างแอสตันวิลล่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์ คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยคู่นี้พบกันมานัดล่าสุดอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งนัดนั้นนะครับสเปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าผลคือสเปอร์เปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 5 เกมหลังสุดของแต่ละทีมนะครับ โดยทางด้านเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่านะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป 2 เสมอ 0และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่านะครับอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดนั้นนะครับแอสตันวิลล่าบุกไปเยือนทางด้านวูฟแฮมป์ตัน ผลคือแอสตันวิลล่าบุกไปแพ้ด้วยสกอร์2-1 ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างสเปอร์กันบ้างนะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป 4 เสมอ 0 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างสเปอร์นะครับอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดนั้นนะครับสเปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ผลคือสเปอร์เปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 5-1 ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่านะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้มีดังนี้ โอลี่วัตกิน แดนนี่อิง ฟิลิเป้กุนติโย ลูคัสดีน และเดเมียนบาดิเนสครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาในระบบ 4-2-3-1 สรุปความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 80% ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนด้านทีมเยือนอย่างสเปอร์กันบ้างนะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้มีดังนี้ ซงเฮงมิน แฮร์รี่เคน แฮร์รี่วิง เอริกไดเออร์ เอเมอร์สัน โจโรดอน และอูโกโยริสครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาระบบ 4-3-3 สรุปความพร้อมของทางด้านทีมเยือนอย่างสเปอร์ในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 80% ครับผม ด้วยสถิติและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีม วันนี้ผมขอวิเคราะห์ว่าสเปอร์สามารถบุกมาชนะทางแอสตันวิลล่าไปได้ และเกมในคู่นี้จะเป็นเกมที่ค่อนข้างสูสี ทั้งสองทีมเปิดหน้าบุกใส่กันอย่างชัดเจน และผลสกอร์จะออกมาที่แอสตันวิลล่า 1 สเปอร์ 2 ครับผม สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ หากเพื่อนๆสนใจข้อมูลคู่อื่นๆ สามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ Tdedkick.com สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ แต่ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ผมมีโปรแกรม AI ทีเด็ดมาฝากให้เพื่อนๆได้ลองใช้งานกันครับผม โดยทางโปรแกรมมีการเก็บข้อมูลและสถิติต่างๆ แล้วให้ AI วิเคราะห์ข้อมูล จึงเป็นโปรแกรมตัวช่วยที่ดี ที่มีความแม่นยำเหมาะกับการลงทุน เพื่อนๆสามารถเข้าไปลองใช้งานกันได้ที่เว็บไซต์ aitdet.com